<coughs> เจ้าหน้าที่ตำรวจครับ ผมอยากจะถามแน่ว่า พระฤาษีเมืองสกลนครมันหลายไหมครับ หลายอยู่บ่ อ๋อ ขออนุญาตสูบยาได้ละตำรวจ แล้วที่นี่นี่ กฎหมายมีรองรับอยู่นี่เนาะ พอดีหัวตะสันเขาแล้วเมื่อกี้ เขาเจ้าเว้าจั่งซี้ แม่น หัวตะสันเขาแล้ว ฤาษีว่า บวชฤาษีครับ ผมบวชอยู่บ้านเลขที่ 701/28 ครับ ถนนประชาอุทิศ ตำบลพระธาตุเชิงชุม อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร 47,000 ครับ เสิร์ชเข้ามาเบิ่งได้นะครับ ร้านค้านายอดิเทพธานีครับ ครับ บวชฤาษีอยู่ครับ ครับ หัวตะสันเขาแล้วเมื่อกี้ พอดีจะอัดคลิปตลกออกไป คลิปตลก มีอะไรลูก
ไปซื้อมาม่า
ไปแม่ คุณป้าเปิดร้านอยู่ไป
มาไปซื้อ
เออ เดี๋ยวพ่อพาไป เดินไปดูก่อนไป
ไม่เปิด
เออ เราไปกับแม่ไป ไป นั่น
ไม่
ไป
ไม่
ไปห้วย
ให้พ่อไปเอง
เออ ไปเดี๋ยวพ่อไปเอง ไปรอก่อนแป๊บนึง มา เอาตังค์มา
สี่ซอง
4 5 20 6 4 24 น่ะ เข้าใจไหมล่ะ แล้วทีนี้เนี่ย พอดีว่าจะปล่อยคลิปยูทูบลงไปหน่อยนึงนะ สันข้าวกับอ่อมกบครับ อ่อมกบพอดี เขาเจ้าไปซื้ออยู่ตลาดมา ตลาดนั่นก็ตลาดกับแก้ หรือตลาดตุ๊กแก อ่อมกบกับเห็ด เห็ดญี่ปุ่น เห็ดเข็ม คือเก่าหั่นล่ะ กินข้าวแล้วก็แล้วแต่อันนึงแดงๆ คือจะสูบนิโคติน พอดีมีโยมมา ทางเขาบ้านเอื้ออาทรเฮาสกลนคร มาว่าสิมากู้เงิน พอดีเลขาไปล้างรถอยู่สหรัฐอเมริกา ว่าสิยืมเงินไปสร้างวัด ข้อยอุตส่าห์ลาสิกขาบทจากนานกเขา ออกมาอยู่ตั้งสำนักเอง เป็นถ้ำฤาษี ร้านค้านายอดิเทพธานี วาดรูปในนามสามัญชนคนเดินดิน จุดฟูลสต็อปด้านหลัง เรียนจบจากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช เข้าใจไป เงินข่อยหลายหลาย จักสิว่าจั่งใด แล้วเคลียร์เขียยังอยู่ไส ขออนุญาตนะ เคลียร์ตรงนี้นะ บ่หยังดอก เข้าใจไป ข่อยอุตส่าห์ออกมาจากวัดเหนือ มาอยู่วัดใต้ ตั้งสำนักเอง สำนักข่อยบ่ได้ใบ้หวยเด้อ สำนักข่อยผลิตเกมอย่างเดียว ผลิตเกม แล้วก็ผลิต YouTube เข้าใจไหม คำว่าบวชฤาษีนี่ครับ ผลิตเกมผลิต YouTube นะ แล้วก็ เล่นบอลแท่งบอลอย่างเดียวสำนักข่อยบ่ผิด โอ้ยข่อยบ่ได้จับเงินเนาะแค่ข่อยเอานิ้วชี้จิ้มมาซื่อถ้าจับมันก็คือถ้วยแก้วเนาะเวลาจับแก้วยกน้ำ5 นิ้วมันถึงจะมีพลังมีพละเขาเรียกว่ามีอำนาจเข้าใจเปล่า เข้าใจนะ โอ้ตกใจหมดพายุเข้าครับ พายุเข้าข้างหลัง เข้าใจไหมล่ะนะ บ่หัวกับหัวรอดเข้าใจไหมบวชฤาษีเข้าใจไหม แม่นแล้วครับบวชฤาษี ตั้งเขาเส้นสามคาบเด้อเราว่าอยู่สกลนคร ผู้ใดไปโทรมาอีกเลยค่ะว่า คนหลายคนอยู่โทรมา นั่นในเบิ่งคลิปฤาษีศักดิ์ฤาษีอดิศักดิ์วรธรรมโมเด้ว่าซั่น ปล่อยไปแล้วในช่อง YouTube พอแล้วมื้อนี้ สันกำลังก่อน บักลังสาด กับข้าวเหนียว